สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวารีจะมหาเถลังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทังสีวารีจะมหาเถลังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสีวารีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมานีนพรัตน์สีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทัง สีวาเรจมหาเถลัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ